นี่อย่างผมเลยติดตั้งอยู่กับน้ำนู่นแล้วนู่น
นี่ไอ้นี่ตรงนี้ไหนอีทำขึ้นไหม ลื่นวันก่อนนั้น เราใส่ไหนอีไม่ทำให้มันสุดตรงนี้ล่ะ เราใส่ไม่ทำไอ้ตรงนั้นแบบนั้นไอ้สุดตรงนี้อะ ฮะ อ๋อถึงใดสุดเขตนั้น อืม
เลยมึงต้องทำเล่า
ไม่ไหนอีชวนกล้องไปตาไปเซอร์ เออ ไหนอะไรอ่ะไม่ผัดนะอ๋อตรงนู้นเออ เอานี่ไหนอีใครมาพุกเปลไปแล้วนี่ วะ ไว้จัง ฟ้านี่พวกเปลนอนพอ แล้วพอกิเล่แต่เล่กันตรงนี้ไม่ไอ้นี่นี่เกมาตะปั๊มตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นั่นโป๊ะไอ้นั่นแหละเอ็นมันเลย ไหนอีไอ้นี่ต้นไม้ที่มะม่วงน่ะต้นไม้เหรอพันเดียวกันไหม อ๋อ
มาดูเอา
นี่พอ พอออกมันจะได้เป็นลูกใช่ไหมพอ
มาตกกันตั้ง
ผ้าหนมไหมไหนอีก ผ้าหนมไหมไหนอีก
มันมีบางหอม เก่า เก่งอันนี้ไม่รู้กี่ปีอันนี้ต้อง
ไม่ขึ้นใช่ไหม มันเหล็กมันแข็ง เออ ไม่เลยก็ถมไงไหนถมไง
นี่อะไรนี่ ต้องวัดแล้วนู่นเด็กแล้ว
อ๋อ เออ เออ
ตายตรงนี้
เออ ถม
จนด้าน
มาคุด
เนี่ยต้องว่าดูนู่นต้น
อืม เออ บอกกล้องอะไรไม่นะอีให้ไม่เวสักเครือต้องเครือกันเอาไม่ใช่สักเครือต้อง <laughs> สักอะไรเนี่ยเขาเรียกวีอ่ะเออสักวีไม่เอาไปออฟไม่เอาไปออฟเอาไปออฟทำไอ้นั่นทำกล้วย
ต้องเอาไปแต่เป็น บ้านเรื่องเลย
ไม่ มันอีทุกหรือยังล่ะนั้น
ทุกเลยแหละนี่ ไอ้อันเอาไปคือเดียว
โอ้แล้วเนี่ยหมูใบตองเอาได้ไหม ฮะ
ไม่ไอ้นั่นมันเปิด ลม
ไหนอ่ะ
ตี
ตีลงมานี้ อ๋อลูกเสีย
ลมตีพลึงลมแตกจัก
ถึงไหนอีตำเผือ
แตกจัก ร่อมเนี่ยต้องคนแหลก
เอา
คนแหลกในเด็กสี่บันไม่ร่อมหมูนี่ต้องเอาปลาอย่าง
ตัวมันชุ่งต้องมาใช้
ให้จางพร้อม
ฟ้าบ้านปลาโปรย
ไหนอ่ะ
อันนั้นมันบ้านเลย
อันบ้านยากับมือ
โอ้เรามาอยู่นี่ไกลกูเล่เป็น
บ้านยามีก็งงเม็ดว่าโผล่ไหม
เออได้แล้วนะ
นี่บ้านยา ตัดต้นเลย ฮะ โอ้แล้วก็เสียต้นไปเลยเหรอ ไม่ได้เห็น
ดูบาดใหญ่
ถึงบอกเห็นใช่ไหมตัดต้นว่าตัดต้นเลย
ไอ้พวกนี้ช่วยไรรุ่มไม่ตัดกินมันเอามือรุ่มไม่ตาย
เปลวเปลวไปเปลวเออเอาไว้ทำกับข้าวเอาไว้แต่ยำไอ้นั้น ใครไม่มีกับข้าวมีนะ เฮ้น่ะสนนั่นวะน่ะสนว่าเอาชาเย็นไว้น่ะสนถุงนึงนี่ก็ให้กองเอาไปให้ใช่ไหม ใช่ ไม่แกกินชาเย็นวันนี้โอ้แล้วทำไมทำ ไม่แกตั้งชาเย็นสองคนเรียนอ่ะ ฮะ ไม่มันมีนะมันมีไอ้นั่นอยู่กันเราโพแต่เลกัน ไอ้ไม่ไหนอีนั่น ไม่ยังมีอยู่เลยล่ะพอ ไม่เคียม ไม่แค่ นั่นเลยในโบเนี่ย ที่ว่าไหนอีท้ามันก้อนนั่นเลยว่าโพเยียวไม่ เออไม่แค่โอ๊ยไม่
เออมาเยอะได้คนเลย
อยู่ในอยู่เซอยู่ในโบนี่ นะอี
ไม่ใช่ไม่มันเท่เขาทั้งคนเลยมันต้องเตรียมคน ว่าก็ต้องพูดว่าที่โลกก็กล้าอยู่ในท่าก็ดี
เออน่ะอีท้าเด็กนู่ตอนที่ทุ่มนะ ว่าเอาไม้ ให้มาเอาซึ่งโพเยียวไปไหนวะ โพเยียวไหม เดินก็ได้ พอตัวเล่ลูกเคยตัวนั้น ลูก <laughs> มันอยู่เปล่าเราไป มันอยู่เป็นนะพอเลยนะ
เออท่านี้อะไรเอา
พอมาถึงเราเลยตอนนี้พอเฮ้นี่ เออเพราะว่ามันมาไม่ได้ แต่ต้องหวาน เออ อืม
ไปเจ้ารุ่นไปไกลเกิน นี่เรื่องนี้ อ๋อวันอะไรนี่ นี่วันอาจารย์ นี่วันอาจารย์
อุ้ยอุ้ยไปได้เลย โอ้เมื่อกี้เมื่อเช้าน่าสนสั่งโอนตินไหมอ่ะแต่แกบอกชาเย็น ใช่ไหม เออดีแล้วเลย ไหนนี่ต้นอะไรนี่ ฮะ ไหนนี่ต้นอะไรนี่ อ๋อ มียาเนี่ยกระเบื้องเนี่ยวันนี้เสร็จแล้ว ทำเอง ต้องเอาไว้นู่นเลยสีตัดหญ้าวี
นี่ไปซื้อตัดหญ้าตั้งนั้นเลย
บอกส่วนกล้องแมนไปตา ไม่ใช่ก็ตัดเลยติดอยู่เลยกับเอารถเก๋งไปเพื่อไปเอาเพื่อนั่นตั้งท้ายรถก็ได้ เรื่องอะไร แล้ววันก่อนกับมึงไม่ให้พอเอาไปตัดกันเราเอามาเราเอาของไม่มาตัดแล้ว ไม่ตัดแล้วหญ้าที่ด้านนะ
เออไม่
ของแม่มันยืมมาก่อนเพราะว่ากับมึงไม่ใช่ตัดเรือบ่อยๆนะพอนะ
เออได้เรา
เอาของแม่มาตัดมาแป๊บเดียว
แม่วาย
โอ้มันตัดมากับนั่งคุบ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 
นี่จะมา
อะไรอ่ะ ยอดยาล่วง
ไอ้นี่มันลูกแล้วไง
ไหมเขาเรียกยอดยาล่วงไหม ไม่จำได้ตอนไปไอ้นั้นไปเข้าค่ายทหารใช้ให้เก็บยอดยาล่วงไง แล้วเขาพอเก็บเสร็จเขาใช้เอาไปกิน เขาเอาไปกินไหนอีไปแอบกินข้างทาง มันไม่ใช่ไม่รู้เลยว่าเขาใช้กินเก็บพักเดียว
นี่ข้างนี้กันเดี๋ยวก็ ลูกวัวอยู่นี่เลย
ก็อยู่ตรงนู้นอีกเดี๋ยว กี่อันน่ะกี่เครือ ไม่ก็สักวีกันนะ ไม่ใช่ไม่เยียวไอ้ปิ้งไหนเอากินไหม
ไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนั้นไอ้
ไม่
ใหญ่
ไม่เคยปิ้งกันโพไม่กินเลยวะ จริงเหรอมีปลาทับทิมด้วยเหรอ
วัวอยู่
โอ้ย
กับติ๊ก
แล้วลูกตกได้ไหม
วัวตรงนี้
ไหนอย่าหวานเลยเดี๋ยวแม็กมันปลาไม่กิน
ปลานี่ไม่กินหรอก ปลานี่ไม่จับหรอก
พอระวังพ่อ ว่าระวังลูกจะตีเบ็ด ตามไหม
มาไก่กินนี่
อะไร ฮะ
เอาวัว
ไม่
อยู่ตรงนู้นนี่ต้องเป็นนี่ตรงนี้
เลยใส่อะ ชื่ออะไรเอามาเรือนมาตรงนี้อะอ๋อวัว
ได้ไม่ใจใจวัว มันควิดไอ้นั่นล้นตรงนั้น
อ๋อ
พอล้นแตกซึ่งไอ้นี่พอต้มดินซึ่งอาจารย์ก็อ้ามาตั้ง
อะไรของมี่เหรอ อะไรของมี่ ฮะ อ๋อมะเฟือง
เอาไปนะขึ้นไปนะ นี่
ไม่ต้องโรยทุกก็ได้นะอีเด้อเอาแบบดีว่าเป็นแบบเปรี้ยวๆดู
โดมาดูยังไง
กินเป็นทุกคนมะเฟือง โกงกัน ให้โกงดู แม่กันโซ่รถเลยโอ้ไอ้นวลลงปูไปยังไหนไอ้ทั่วผู้มันปูได้ยังเดี๋ยวไม่ไป พี่ว่าไม่เชน้ำอยู่วัน ฮะ ต้นมะกอก ต้นอะไร ต้นอะไรวะ อ๋อเอาไหมพอ เอาไหมยอดมัน ไปเลยให้ป้าขับรถพาพ่อไปเอานี่กุญแจแล้วเดี๋ยว ฮะ แล้วพ่อจะเดิน นี่นะครับทุกคนมะเฟืองและนี่คือผักชี อันนี้คือต้นมะเฟืองนะครับ ไม่เอาเดี๋ยวไปทำน้ำจิ้ม นี่เมื่อก่อนนั้นซื้อกองละบาทกองละ2 บาทเลยสมัยก่อน30 ปีที่แล้วยายเทียนขาย ยายเทียนขายแถวบ้าน เราก็ซื้อกินเพราะเราชอบกิน ไม่ อะไร ตอนนั้นนะ คิดดูพ่อดูบ้านย่าเป็นบ้านยายพลอย <laughs> พ่อดูบ้านย่าเป็นบ้านยายพลอย พ่อก็นั่งคุยกับเมย์ก็งงว่าอะไรกันคุย ตอนอะไร เอาไว้ทำอะไรอ่ะเอาไว้กินผัก
แต่ลูกแบบนี้ไม่เห็นจริงก็ได้ไง
แล้วมันจะสูงไหมอ่ะต้นนั้น
ไม่กระถางไงเอาไปเปลี่ยนกระถางใหม่
ไม่ใช่ไม่มันปูเนียนพอเวลาลงต้นปุ๊บมันจะสูงขึ้นมาอ่ะ
ไม่ค่อย
ไม่แล้วทำไมไม่ลงหลังร้านเราอ่ะมันจะได้ร่ม
หลังบ้านเรามันไม่
มันไม่อยู่มันไม่มีดินเหรอไม่แล้วมันจะก็มาเจอพ่อนั่งคุยกับยายอยู่นี้ นั่งคุยกับยายที่อยู่ตรงนี้ประมาณบ้านย่านะคะ